สบายดีพี่น้อง ลงเทียงเจดำก่อนพี่น้อง สิเอาบักถั่วไปแจกนำ สี่หมัดนี่พี่น้อง จากคุณพี่ทางกำแพงเพชร ว่า เอาไปให้ไผก็ได้ สี่หมัด จักสิไปให้ไผเดี๋ยวไปคิดเบิ่งก่อน <laughs> คุณพี่ว่าให้ไผก็ได้มื้อเช้าเพิ่นก็ซื้อข้าวโพดมาให้ไผก็ได้เนาะก็ให้ย่าน้องแคทสองย่าแล้วก็ให้สาวจ่อยเนาะ สาธุคุณพี่เอ้ยสาธุบุญแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อสาธุบุญทุกคน สี่มัดมัดละเศร้าบาทมัดสี่มัดนะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นโอนมาให้น่ะร้อยหนึ่ง ขอบคุณคุณพี่หลายเด้อ เพิ่นสิให้ไผวะ อีจอยก็มันบ่ได้อยู่เฮือน สิไปให้อีจอยมันก็บ่อยู่เฮือนมันพี่ มันกินหมูกระทะอยู่พี่ เฮือนสาวสุย พอพอที่แท็กกับลูกชายก็ลงคุดคุ้มพากันขึ้นมาพี่น้องคุดคุ้มสิลงกระโพดอีกมื้อเช้านี่ลงได้ให้หนึ่งเนาะ หมักโม่น้อยก็ มื้อแรงพอละหมักโม่น้อยเจ๊ตวนว่าสิเมื่อให้พี่น้องเพิ่นก็ยั่งอยู่ <coughs> มื้อเอิ้นมื้อฮื้อเก็บขึ้นมาเบิดซะตัวมันยั่งหมากใหญ่นะ <coughs> เอื้อทั้งเมืองเอื้อทั้งเมืองนอกเพิ่นจองเนาะ จักให้ไผหลายคนอยู่เพิ่นเอ้ยซื้อมาหลายคนเฮาเฮาสิจดไว้อยู่ จนได้ลืม ไปไล สิลงเทียงเจดำก่อนหรือสิไปส่งบักถั่วก่อนวะ เจดำสิลาบเทา เอาเทามา น้องแคทเอาเทามาเพิ่นเอามากระโพดไปให้แม่ย่าเพิ่นสบายดีพี่น้อง เอามากระโพดกระโพดไปให้แม่ย่าเพิ่นแล้วก็ เขาเอาเทามาให้บักหลายๆหนึ่ง ให้เจ๊ตวนไปเลาะขายก็บ่ไป
ร้อยฮะแหละ
ได้สองร้อยเทื่อละร้อยร้อยบาท
อีแม่อีแม่น่ะสามร้อยมาอีแม่น่ะ
กำลังสิไป
อ๋อ
แจกมักถั่วพี่น้องว่าสิไปแวะเที่ยงเจ๊ดำไปเอาลาบเทา โอ้ยจะแม่นคนเนาะวื่นๆอยู่จะเข้ามาแต่ไส
แม่น
มักถั่วยังอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังได้รับข่าวดีบ่าวบอยเก็บกระโพดจากสวนรัวๆพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้ยามันยังเฮาสิกัดคืนแล้ว
อ่ะเรือจะฟังนี่เรือเท่าได้นี่
โอ้ บ่าวบอยเพิ่นขายหมากละยี่สิบบาท
บ่นับต้องซื้อก็มาจะสินับ
มาพี่น้องเอ้ยกันได้บัดนี้ดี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 ใจนำ
โอนเข้ามาก่อน
โอ้ย โพดโพ
แกะก็ได้ลูกไปไปเห็น อีกประมาณนั้น
เป็นกองเป็นกอง
จ้าว่าประมาณห้าหกร้อย
ร้อยเนาะประมาณหกร้อยนี่แหละ
ประมาณนั้นแหละ
ยังสิเข้าไปเลือกเบิ่งอยู่นะแม่เพราะว่ามันยังมีอ่อนอยู่เนาะ
ถามปลาลูกอุดหนุนก่อนเร็ว
โดยก็เลือกมือใหม่มือนี้มันทำแล้วก็มืออื่นก็เลือก
อ่ามาประเทศแทนตัวนี้
อืม
พอไปตัดแล้วก็เสียดายต้นมัน
แม่นก็จะได้เด้อ
หกสิบกว่าหมากอีแม่
ฮะ
ยังหกสิบกว่าหมาก
บ่
<coughs> อืม
เออ
หลายแต่ว่าสบายดี
<coughs> บ่แม่น สาม เอ็งนับนั่นสองสี่หกแปดสิบมันดิอ่าหกสิบ อ่าสามสิบกว่า สามสิบกว่าหมาก สามสิบกว่า
โน่แล้วใส่ห้องโตนะไปนั่งเผานะแม่
ไอโน่มานั่งท่านี่ไปนั่งเผามีอ่ะ
เออไปดังเขาของพันของมัน
เฮ้ยมึงคุบมันการลบพอกับเมียมึงนะ
สามสิบกว่าหมากหมากเศร้าบาท
โตโน่น่ะสี่ร้อยเด้อ
เออก็เพราะ
แม่นี่ตัวโน่นสี่ร้อย
แน่
น้ำสอง
อื ม
อันนี้
ยายอ้อย
เฮ้ยมึงคือเก็บน้อยแท้สะเฮ้ย
ยายยายสี
ยายอ้อยเนี่ยพี่ผมจะให้น้องน้องโพซีเอาไปให้แล้วเด้อเพราะว่า
ยายอ้อย
เอาเมื่อทั้งพูด
แม่เฮือนใกล้กันเด้
แม่นเพื่อนติดงานกับอีซี
แล้วอยู่กับไผเกาะ
นางสีนะเฮือนคนละภาคทางพี่น้อง นางสีเมื่อยืนให้ก็ได้
อืม คุณเอื้อยกลับบ้านครับยังไม่มาเลยสงสัยจะนอนที่นู่นแหละ
โอ้ย
แม่
มันบ่ขี้หอตูบน้อยมันบ่
โอ้ สิเมื่อก็จะสิบโมงไหมเว้ย
โพูน
อืมเมื่อสวยเนาะ
บอกชินชัวเขาบ้าง
มันเกิดมันคำเนาะ
ตามกันเยอะมันน่ะ
อืม
ไปนอนหยอกอีจอย
โอ้
สาวจอย
จ้าจอย
มื้อนี้บ่แม่นมารอบสองแล้วบ่นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวนี้
อืมมึงน่ะส
มันได้หับเขาดี
เที่ยวมากอยู่นี่แหละ
เออ
มันได้หับเขาดีพูด
เฮ้ยมึงย่างลงมาแล้วมึงก็ย่างคือมึงก็สิผิดผู้ใด <coughs> อื้อ
แต่ว่าที่จริงนะมีคนซื้อให้มันอยู่มีอันพี่อุทิศซื้อให้โตโน่กับพี่จอยคนละร้อยเดี๋ยวมือหนาจะเก็บให้ใหม่
นี่นะระบาดปะ
วันนี้มันเก็บบ่เบิดดอก
อ๋อ โอ้ยมันค่ำเลยเออบ่เบิด
โตโน่ มามันยังเหตุการณ์เด้อ
เก็บจนตาเหลือกบ่เลย
อืม
หนังกิน
นี่มินนี่อยู่ไซเนาะปลาลุงลูกสาวข่อยยังบ่ได้เก็บพักเลยปลา
บ่เดี๋ยว อันกูให้มันใส่เสือตัวนี้มัน
อืม
ลุง
อีอันนั้นมึงลงมาเวียนนี้
ใช่
กูเบิ่งไม่
ได้แต่ลูกชาย
สวัสดีครับน้องโน่ขยันดีครับ
เบิ่งในเพจนะอยู่นะ
ดูคลิปอยู่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ใช่ โอ้ยถ่ายเที่ยวกัน
สวัสดีป้าดุงหายค่ะ
บอไม่มีละมึงเบิ่ง
ชื่อข้าวโพดทอยหน่อย
โตฮีดีโตฮีเท
เออ
กูเห็นมันยีน
ทอยหนูหน่อย
จะมาจะใส่
เออกูเบิ่งในเพจนั่นเด้
ทอยหนู
โอ้
ทอยหนูหน่อยป้าดุง
อืม
ปลา
อ่า
โอ้
รุ่น
ป้าดุน ป้าจินเนี่ย
ป้ากินแน่
เออ
กินนั้นลูก นี่นี่นี่
อุ้ยออกคักออกแน่เนาะกินข้าวโพด
ป้าดุนซื้อให้แล้วนี่ป้าดุนซื้อห้ามต้องหน่อยแล้ว กินบ่
เฮ้ยมื้ออื่นมึงสิลงหาแม่งบ่
เออฉันไปสิพาไปดู
อืม
จะเอาพบมาหานะ
นายุงอ้าเฮ้ยไกลนายุงแล้วว่ะไกลเติบเนาะ
คุณแม่สมปองเพิ่นบอกว่า บ่มีหม่องโอน
ไกลเติบ
นี่ลูกมันบ่งาม
ลูกต้องไปเซเว่นค่ะ
มันบ่งาม
นะ
อืมไปกับเสี่ยว
พรุ่งนี้ได้บ่
ให้มันขึ้นมาอัตเช้า
อืมมึงก็หาผัวให้มันแหน่จอย
เจ้าเท่าไหร่คะ
หาผัวให้อีซีนะบ้านนายุง
บ่เป็นหยังดอกครับคุณแม่เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้ครับผม
หกนาที
ก็แล้วมึงขี่รถไฟฟ้าประหลาดไปอยู่ห่าง
โอ้มันนานไปหมอ
บ่หอชื่อหอชื่อแบทใหม่แล้ว
เออ
แม่แม่บ่ฮอดดอกมันใหญ่
แม่เนาะ
ที่ได้ฮอดบันถูกตั้งแต่
แม่บ้านนายุง
เออมันก็สิฮอด
เออบ้านนายุงมันบ่ไกลๆมันบ่ได้ฮอดได้
กันซีลงมา
แล้วเฮาปอกเฮาปัง
อืม
บ้านนายุงบ่แม่นสามสิบกว่าหลักพู้นบ่
มึงเอาเงินเติมน้ำมันอยู่บ่จอย
จะมีอยู่
กระเติม
อืม
ข้าวโพดข้าวเหนียวผมไม่ได้ปลูก
น้ำมันใส่ซี
เออเติมน้ำมันใส่ให้มัน
ครับ
เออเจอ
เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ชอบกิน
เฮ็ดห่อกาบคือสิแซ่บนะแม่เนาะ
แม่น
บ่ได้กินจักเทื่ออีแม่ก็สิบ่ได้กินนะห่อบ่เป็น
โอ้ยคำมันบ่มีข้าว
สามร้อยเมื่อกี้ของใครฮะสามร้อย
ถ้ามีข้าวแล้วเขาก็มาเขามาเขาจะถั่วแล้วเขาก็ตำเขาหมุนๆแล้วก็
เนี่ยเอามาก่อนดูสามร้อยเอามากองมาก่อน
มันมาเอามาโพด อืม สาม
อืม
สี่
<coughs>
ห้า เจ็ด
อืม
เก้า
สองร้อย
สิบ ได้สองร้อยค่ะ
อืม
แล้วก็ สองร้อยฮะ
สองร้อยหนึ่งสามร้อยค่ะ
สามสาม
แล้วก็ร้อยหนึ่งแหกมาดู
อืม
อืมเอาหนึ่ง
โอ้ย
ดูน
รุ่นนั้นจดอยู่
เออร้อยหนึ่งอันนี้
ร้อย
อืม
สาม
ไหน
ลุง
ให้แม่ซ้อนร้อยหนึ่ง
ลูกลูกอย่าไปเฮ็ดลูก
ลุงกำลังผลิตเงินอยู่บ่ฮัม
ซ้อนไป
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ไอแม่
โอ้ยขอบคุณ
มาบังรุ่นสีเขียวนี่ลูก
เอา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 
แม่กาดแม่เด้อ
สิเขียนนำ สิเขียนนำสู้สิเขียนนำ
รุ่นสีเขียว อืม
อืม
ลูกซื้อน้ำตาลให้ดอก
ป่าบอยถ้าจะสั่งให้น้องบูมได้ไหมคะ น้องบูมเหมือนลูกสะแพงนะบะ
ไปจิแม่นติ
ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
คุณรู้มาเขียนเลยนะ
ได้เบิดพี่น้องสั่งเขาได้ก็ได้
ได้ได้โอนรัวๆโลด
โดยได้เบิร์ดพี่น้อง
โห
ว่าแต่อุดหนุนเนาะซื้อซอยแม่น
พอค่าหน่อย
ได้ครับได้ได้
เท่าไรคะ
บอกอึดเดี๋ยวคนเขาไปส่ง
อ่า
ให้แม่ซอนเมื่อกี้ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะ
โดยได้ได้แล้วค่ะ
ได้ครับได้ได้ พี่ให้สาวจ่อยสองร้อยแม่ไข่ดาว อ๋อ จ่อยสอง แม่ไข่ดาวหนึ่ง
ตัวตัวสามร้อยนะบ่
อันใหม่บอก
ต้นนั่นนะ
ตัวสามร้อยนะ
เออไม่
มาใหม่บ่
อืมก็แยกออกแล้วแหละ
ตัวนี้บ่
มันสามร้อยอยู่นะฮันน่ะ
อะไรอีกอะไรอันสามร้อย
ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้สามร้อย
แม่คาดาวร้อยหนึ่ง
จ่อยสอง
แม่กระด้านหนึ่ง
อีจอยสองร้อย
เออได้ ได้แล้วว่านะเออ
<coughs> ตัวน่ะก็โจมมาให้อีจอยตัวนั้นน่ะ
เออ
มาเธออีกเจ้าดีใจ
ยี่ เด้อพอมันยิ้มจนว่า
เหตุการณ์
เด็ก
อีนาวอะมึง
คือได้ได้จ้อย
ได้นะ
สมพรปากเลยนะมึงเนี่ยเนาะ
อิหยัง
เนาะ
เฮ็ดอ้ายลูกเฮ็ดอ้ายหนูมีขนมบอก
อันนี้ไม่ต้องไข่ดาวมันบอก
ฮะไม่มีขนมเออบ่ถือ บ่เฮ็ดอ้ายลูก
แม่กระดาวตัวหนึ่งนะ
ไม่แม่ ให้น้องลูกให้น้องให้น้อง
เป็นซองรอดแล้วแม่น้องไข่ดาวเนาะ
อืม
เออเออเลยนะ
อืม
นี่เด้อแม่น้องไข่ดาว
เอานี้ไป
เออเอาไป
แม่น้องแทนหนึ่งร้อย
โอ้
เออขอบคุณ
นะ
ขอบคุณค่ะ
หลายๆค่ะ
แม่น้องเทน จะซื้อซอยนะแม่เนาะ
เออจุดสุดท้าย
ขอบคุณอะไรเด้อ
อันนี้
อีแม่เขาขอเลือกได้ไหมเด้อ
เลือกเราแล้ว
พี่อ้อยขอบคุณมากนะครับพี่อ้อย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
พูด
อันนี้สองร้อยของน้องบูม
ไปพูดไป เอาอยู่พูด
<coughs> ไปเก็บใหม่
อันนี้พ่อแม่น้องเทน สองสี่หก
เออ
เอานะหาแล้ว
เออพออยู่แล้วค่ะ
ปิดการขายก่อนเด้อมือนี้
<laughs> อีนาวมึงกูว่าแล้วมึงเก็บน้อยเพราะมันคำ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณหลายๆค่
มันขาด
โว้ยนั่นแล้ว
ะ
แต่เอิ้นแต่เว้นน่ะสู้สิเก็บตอนได้
พี่ป้านะอาลายเด้อที่อุดหนุนข้าวโพด
สำพอ
อ่า
ร้านบาบอยเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
<coughs>
โอ้ยให้มันให้ยืนเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
ร่ำรวยร่ำรวยเด้ อ
อืม
แต่ก็อย่าลืมอุดหนุนอีกเด้
เจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้เห็น
อยังสิปิดอีก
<coughs>
เจ็บบ่ให้พ่อเด้อให้เจริญขึ้นกว่าเก่าเด้อ
นะพี่น้องยังมีอยู่ มือได้แหละ
ขอบคุณมากนะครับพี่วิ
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
รุธเดี๋ยวเอ่อ จะให้เขาไปส่งให้เด้อ
นางบุญชองยังบ่พอบ่ครับ
หน่วยสาม
อืม
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
อืม
ยอดขึ้นแล้วครับ
เอาเท่าไหร่
ผมปิดการขายเลยเด้อนี่
ในสามหน่วยอันนี้หนึ่งร้อยนะแม่
อืม
เอาก็ได้หาเนาะ
จะได้
สาม
ปิดการขายก่อนเพราะว่า
เอาตัวนี้ใส่พอหล่นไปเลยตัวนี้
เออเอาของโตน่ะใส่แล้วตัวไปหักมาต้ม
มาไม่ทัน
ตัวในซองหมากเนี้ยออก
ตัวเดียวที่มา
ไปเอาธงมาใส่แล้วมันสิลง
หอดบ่หา
เอาไปส่งเลย
เอาตัวนี้หาร้อยแล้วเอาตัวนี้
ตัวน้องไผเฮ้ย
ของยายอ้อย
ของอีเอื้อยสามร้อย
อ๋อของนี้ไง
ของไอโน่สี่
ป้าลูกเคยขอได้ลายอันนี้เนาะ
เอฟ ซี เอฟ ซี น้องบูมนะถ้าอยากเพิ่มก็ได้นะฮะเดี๋ยวไปเก็บให้ใหม่
อืม
เพราะว่าไม่ได้
ไอโน่จับน้องเลยเด้อไอโน่เด้ออย่าน้องหัวซัก อย่าเอาน้องขึ้นอย่าเอาน้องขึ้น
โอนหนึ่งร้อย
โน่โน่มันเงือบหลังเอามันลงโน่เฮ้ยอีจอยเอาร้านลงเนี่ยเฮ้ยเอาร้านลง
มามามา โอนหนึ่ง โอนหนึ่งร้อยให้ยายเมาปากแปรเอาจะโอนอะไรบ่เดี๋ยวนี้
พอดีสามร้อยกับของน้องบูม
บอสจะโอนอะไรบอส
อืม
เบิ่งไทม์แล้วก่อนวันละโอนอะไร
เฮ้ยอีจอยเก็บไว้เฮ้ย
ป้าผ้าอีโตอีเหน่ามึง
ไอโน่ไปเมียนจะเอาอะไรใช้ ไปเก็บเดี๋ยวนี้
มันแห่งซองอยู่หัน
เฮ้ยให้ผัวมึงอีจอย
เออพี่น้องไปก่อนดู
เย้เฮ้ยของมัน
นางบูมมันนะ
ฮะ
ห้องนางบูม
น้องบูมสองร้อย
อันนี้อันหาเราบ่ได้มีเจ้าลง
อันนี้ห้องนางบูมเพราะว่า
มาแล้วทำจากนั้นมานั่นมาก็ได้
นี่เอาห้องบังคับออกก็ได้ร้อยหนึ่งสิให้
มาได้ครับ
อันนี้ห้องนางบูมกันวันยาเมาก็ออกมา
เออยามาก็เอาไป
อืมเอาห้องอันนั้นนะบ่ไม่ได้ไปเก็บมาใหม่เออ
เอาห้อง
อันนี้มันเศษอยู่สอง
เอาจะกระตอบแล้วจะโอนมาอะไรบ่เดี๋ยวนี้หรือจะอันคอมเมนต์แจ้งไปเดี๋ยวนี้
อันนี้ห้องนางบูม
จอยจอยมึงดูเว้ยมันห้อง
ไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้
โอนมาแล้วหนึ่งร้อยห้องนั้น
ห้องซื้อห้องเสียงเขาจอยจอย
จ้ากำลังถาม
อันมาทัวนี่เฮาว่าสิให้สาวจอยกับน้องซีเนาะแล้วก็ใส่อีแม่ซ้อนเมื่อตำ
ยังยังทันโอนเลย
โอนห้องนางบูมบอก
เออเอาห้องเมียน
เอาเราโอนมาสองร้อยโอนมาโหลดสองร้อยโอนมาโหลด
ห้องนางบูม
งาน
บอสสิให้เราโอนมาสองร้อยนี่ถ้าเรายังให้ยายเมานะ
เออ
แต่ห้องนางบูมโอนมาแล้วมันบอก
เออโอนมา
โอนแล้ว
แมนแมนเอามาโหลดซองมันเมานะ ซองซองสว่างไป
ว่าไป
ก็คุณยายเอาอยู่จ้างเราทามาอยู่อะนั่งเดินขายข้าวโพดเหรอ เราจะซื้อให้จ่อยหรือเปล่า
ไอ้โน่เบิ่งน้องไอ้เด้อ
เก็บมาหน่อยโพดเนาะเฮ้ยอืมผักซาวบาทพี่น้องเอ้ย
ป้าว่าออกมา
ขายรัว
ป้าว่าออกมามันสิขำมึง
ๆอีจอยเฮ้ยอีจอยน่ะหลายกว่าหมู่ได้อืม
ที่แรกที่แรกมันได้ร้อยหนึ่งมันพอครบ
อ่า มันแบบชะงอกอยู่
มันระหว่างทำงานเมื่อแล้วมันวันว่าอะไรจะเถื่อนหรือเปล่า
มันว่าโพดโพดได้เนี่ยบ่อันว่าเมื่อยนั่งนั่นว่ะ
น้องก้อน น้องก้อนเนี่ยซองร้อยเป็นเท่าละร้อยหนึ่ง
นำหมดเลย
จ้อยมันเห็ดมาเป็นอยู่เฮ้ย
บ่เป็นยังว่า อีเมซ้อนแล้วเห็ดเป็น
นี่เอาไปให้จอยแล้วไปบอโตตีมากกับไปแม่ไข่ดาวนะ
เออเอาออกแล้ว
อ่ะเฮ้ยสีสี มาจกเอาหมัดหนึ่งเฮ้ยเอาไปให้จอยหมัดหนึ่ง
อะไรพ่อใหญ่ไม่ใหญ่อันนี้มาคอมเมนต์ซื่อๆ
อืม ให้จอยหมัดหนึ่ง โอเค
คนคนไปส่งมาเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะไปส่งให้
ให้
เอาไปส่งก็ได้
พาร่าเด้ผู้เฮาเป็น
มันบ่ได้ยากได้เด้นี่นะ
เอาไปส่งก็ได้เจ๊เสด็จไปส่งก็ได้
แมนอีแม่เจ้าได้ตำอยู่หมักถั่วนะแม่
ตาพี่น้องขายกระสอบกระมองใส่แล้วมันใหญ่อย่า
หมักถั่วเจ้าได้ตำอยู่
ให้แม่น้องเทนและไปส่งพี่น้องบ่
ผ้า
นี่เด้ออีแม่เอาเอา
ได้
เอาบริยาก
เฮาเอาให้หมัดหนึ่งนี่
เอามันนะ
ของเอื้อทางฝั่งไทยเพิ่นซื้อ ตัวนี้เฮาสิไปให้เจ้าของผู้เฮาไปขออัน
เอาเลยรถไม่ใหญ่เมาสองร้อยนะเขาเจ้าใจนะ
ว่าไปขอขี้หมู โอ้ยลอย
บางคนบอกซะจ่อยรอโบนัสออกจะโอนเงินให้
อืม มอบค่านี้เลยพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
กรุณาเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อสิให้สาวจอยมื้อตำแลงกับอี
โอ้ พี่น้องเอ้ยใส่กระสอบ
มาแล้ว
แม่ซ้อนหมัดหนึ่งแล้วก็น้องซีหมัดหนึ่งเนาะ
รอรุ่นรอรุ่นแมันห้องไม่ใหญ่เมานี่
เป็นกองเป็นกองอยู่
เอฟซียายเมาเดี๋ยวบ่อยากให้ยายเมากินมาเนาะ
หมอบอกซื่อๆบ่เฮ้ย
เออ
สิลงไปเอาลาบเท่าเทียงเจดำก่อน
ไม่จ่อย
สิไปแหว่ให้ผู้เจ้าของขี้หมูเลยนี่ไปขอขี้หมู
แล้วมึงเขียนแบบ
บอกให้โอนมา
แล้วสองเถื่อ
สอบสอบอันนี้เอาเปลือกมาให้
บอกให้โอนมาสองร้อย
<laughs>
เปลือกมัน
กูพร้อมขายได้เดียวดิ
อีกไปให้งอก เอาไปให้ง่อย เอาก็จะได้เปลือกมัน
ซ่อมนะแม่อีแม่
จอยมึงอย่าถิ่มเด้อกาบมันนะจอย
ซ่อม
ซ้อมเลยใช่เอาเอาเปลือกไว้ให้เองให้งัว
เห็นรูปป้าภาพแล้ว
เดี๋ยวผ่าเองนะคะกระโปงกระโปงโลด
เอามีดนะนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนเด้อคุณอาใส่กระสอบก็เรียบร้อยเลย
โอ้ อืมใส่กระสอบก็เรียบร้อยเลย
สาวเอื้อย
อืม
แม่น้องไข่ดาวน้องบูม
ครับพี่ขอบคุณมาก
อืม
น้องกร
อืม
เฮ้ยเต็มแล้ว
แม่ใหญ่นั่นบ้านนาเขาคำ
เนี่ยอ้อย
น้องโตโน่
เนี่ยอ๋อ อืม
แม่น้อยถามว่าขาย
น้องซี
อืม
จังใด ขายปักละยี่สิบครับคุณแม่แต่ขายคุณแม่นะสามสิบ
เฮ้ยอีจอยมึงได้จังสีไปปอก
ฮะ
บอได้โอ้
อ้าว
ปอก
ย
<laughs> มึงอย่าเอาออกแบบนั้นอีนาวมึง
เอาเดี๋ยวมาก่อน
ให้มันเลือน
เอาเอาเอาให้เองมา
มึงดู
เองเห็นเบิ่ง
ให้มันเลือนสองสาม
กาบเนาะ
ใบนะ
มึงดูความอันนั้นมันนะ
เขาว่าให้สอบเฮ้ยเขาไม่ได้ให้
อ่า
มึงดูไปสอง
นี่นี่
โอ้ย
แก
กูเหงือกแต่มึงเด้
มึงก็จะไปปอกเนาะ
นี่เฮ้ยสอบแบบนี้เฮ้ยเพื่อน
อ่าจะน้องเทพมันไหนปะลุง
บ้าได้ยังมานะสู มีแต่โพสสาวโพสเงาโพสอกหักโพสขินเหาะอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ยมันเป็นเอาแห้งนะ
กูยันเนี่ยกูยันเนี่ยงั้นกันอยู่
<laughs> อีเนามึง
ไปผ่าสะบงสิบวช
โพดมึงสิบวชติมึงได้ผ่าสะบง
เออแม่ก็เออก็จะบวชแม่
ปวดที่บ่
นี่เฮ้ย
บวชชีพอหนีรักไว้แม่
บวชซี่และบวชเหลือง
คุณพี่ คุณพี่
บวชเลย
เออ
ที่จะให้น้องบูมนะเพิ่มอีกสักร้อยหนึ่งก็ได้นะฮะ
แน่นอนจะบวชค่ะ
โพด
สาธ
บวุชไปหาผู้ชายค่ะ
อย่าไปว่ากับมันคุณจะขายของเนี่ยมันจะไปตามคำสั่งให้เพิ่มตัวนี้นั่น
เอา
ของตัวเองว่าเห็นเลยเออนั่นแหละ
มาเป็นบ้าผู้ซ่าอยู่ดิ
อืม อืม
อืมโดยโดยโดยกิโล
อืม อืม
อืม
อ่านเขา
อ้าวเหี่ยบ่ล่ะพู
จะให้น้องบูมเนี่ยเพิ่มมาอีกสักร้อยหนึ่งก็ได้เด้อพี่
นี่ได้เบิ่งได้บอกข่าวนะพ่อสวยนะบ่
เดี๋ยวจะแยกออกให้นะบอกกล้องตัวนั้นมันบอก
อ่า เด้นี่ของมันน้องบูม
อืมสองร้อย
เพราะว่าดึงของเขาไปใส่ร้อยหนึ่งเด้เดี๋ยวเอาลำลัง
อืมบ่ยากดอกค่าสวนอยู่
อืม
เจ้า
น้องซีบอกผ้าอยากเมื่อก็เอาทำไมของเจ้านั่น
หายังมาใส่นะแม่ซีเอ้ย เออ
สอบแม่ในเฮาได้เป็นใหญ่เด้อไปหางูเฮา
แม่ได้สอบมาเลย
มาเด้ทงนั่นน่ะสิ ทงมันใหญ่ๆนะ
โอ้ได้สิ
เด้ในในตะนางนะ
เบิดกระสอบคุณได้สุดๆละ
นั่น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 
กระสอบเบียดบารมี
สร้างแล้วครับบ่ได้ว่านะ
มึงกันเอาออกเมื่อส่งให้ยายแป้ซะก่อนมึงจังเมื่อคัน
บ่ยาย แม่จะขอมา
เขาอยู่กินหมูกระทะ
โอ้อีแม่เขามาคือกันนั่นนะ
ต้องห่วงเจ๊แป้งเจ๊แป้งแล้วก็ปูกระโพดอยู่
โน่ไปหากันนะมาใส่นะนะห้องโตนะ
จังยามได้สิได้กินเฮ้ยฮักกะค่ะนี่
กระสอบเบียดนั่นเนาะ บูใส่จะคุกนะกระสอบนะ
หยิบตุก
รอบหน้าพาเด็กๆมานั่งขายด้วยนะคะ
เด้
ครับพี่ครับครับ
กระสอบอามิน
ได้ครับผม
เบิ่งสอบมัน
เฮ้ยเจอแล้วกระสอบเมื่อคืนนี้เลย
อืม
เอออยู่แล้วมา
ทดสอบฝุ่นกูเนาะ
กระสอบคุณ
นะ
เออเด้กระสอบเบียดนี่เด้ คือว่าแถวนี้ก็มีแถวทางขยะนี่นะ
สองร้อยให้น้องบุญมี ไม่น้อยเพิ่น
ก็ อืม
ขอบคุณอะไรเด้อคุณแม่น้อย
ปาทิ้งเถอะ
ที่ว่าแม่น้อยนี้จากลูกไปแล้ว
ครับพี่วิรุธเพิ่มมาอีกสักร้อยหนึ่งก็ได้ฮะ ดูสิเพราะว่ามันน้อยผมดูแล้วมันน้อยนะ
มันน้อยไป
อืมเพราะว่า
อะไรเนี่ย
บ้านเขาก็หลายคนน่ะ
ลูกหลานเขาเยอะค่ะ
อืม
สามสี่ร้อยก็เพิ่มมาโลดทำบริยาต
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาอีกสักสองร้อยก็ได้พี่
พร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งค่ะ
ละละ
โอ้ร้อยหนึ่งเหรอเดี๋ยวหมด
เอ้า เฮ้ยเมื่อคืนนี่กูใต้โคมลงมาเก็บกระโพดไปส่งให้เขายังวะ
ฮะ
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะ เอาไปพี่นางลา
มึงนะ
กูเงื่องโคมลงไปเก็บเฮ้ยกูสิสอหยัง
อีกหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
มาเด้อมา
<coughs> ว่าหลังคืออย่างหัวเจ้าของยังวะ
นี่นี่นี่นะเช้าเห็ดไทยนี่
คันอีกหนึ่งร้อยบาทนี่สิให้ เอียไปเก็บซ้ำ
ไปพี่น้องลงเทียงเจดำก่อน
เด้นะ
เอาอันนี้เอาไปให้ กูหาไปขอขี้หมูเรา
อ่าเพิ่มมาอีกนะหนึ่งร้อยนะ
เราตำแรง
ละละ
เฮ้ยจอยเอ้ยมึงเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ด้วยกันหมักถั่วมันจะมันเหี่ยว
เออของยายอ่อยนะ
เลยครบแล้วจ้า
พูนกองของมึง
สามร้อยบาท
ฮะ
กองของมึงพู
มีของหนูด้วยโอ้ย
มี
ครบแล้วครับพี่วิรุธขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โถน
มากครับ
ขอบคุณ
เอาไปดีปลาลุงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเอาบักถั่วมาให้เฮ้ย เฮ้ย บักถั่วมาให้ตามเฮ้ยได้ยินอยู่ปะนะ อืมเอายืนให้รถเฮ้ยเอาบักถั่วมาให้ตำ ทำบ่พัง บ่พังปากบ่หูได้
ครับขอบใจเด้อขอบใจ
เออ
ปลูกเองบ่นี่นะ
ปลูกเองปลูกเอง
ปาด
เออไม่ตำ
เป็นมากลายบ่
เบิดแล้ว
โอ้ว่าสบายดี
ขายขายเบิดแล้ว ขายเบิดแล้ว
บ่
เอออันนี้รอบสุดรอบสุดท้าย
บักลายนึงเนาะ
เออ
มาเอามีบ่ลายมันบ่เป็นมา
รอบสุดท้าย
อันนี้ได้
เออแล้วมาให้ตำ
โอ้ขอบใจขอบใจ
สุกอยู่บ้องโม่มาให้ผ่านะ อันมาเอาขี้โมน้ำเพิ่นพี่น้อง
มันนั่นอยู่ ลูกชายเพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่าแม่มาแทกก็มาให้เพิ่นว่า
อันมาขอขี้หมูน้ำเพิ่นสองเถื่อสามเถื่อขอหมูเห็ดยังกิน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  เออ คือได้ปลา
ปลาตึกปลามาแต่หัวขนม
เออถึกปลามาขอยองสิลงเที่ยงเจดำก่อน
เออขอบใจ
เออ เออไปพี่น้อง มาฮอดเจดำเลยพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดนะลูกเลยนะ
บ่าวบอยถามหาเจดำเจดำไปซะเด้เจดำลาบเท่ากินแรงมา
บายดีครับ นั่งอยู่นี่ก็เหรอเอาเลย
เพิ่นมาแล้วเพิ่นกินแรงนะพี่น้องเอ้ย
นี่ นั่งเด้
นั่งได้เอื่อยกัน จะเป็นหยัง
แต่ว่าผักกระผักหมากกระโพดเฮาน่ะหมากใหญ่หมากน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮาอันขายน่ะหยังก็
ของอ้ายนะคะกันเลยเนาะ
เออคักมันเสมอเด้ของเฮาผัดมันบ่เสมอบ่บ่บ่ตีแหละ แถมบัดมีหมากแขวว่องแขวหยังอีกหั้นนะ แขวว่องย้อนนั่น ย้อนมันบ่สมบูรณ์แล้วก็โบราณเพิ่นว่ายิงแขวเวลาปลูกมันก็สิคือก็บ่จักแหละ ผู้ปลูกผัดแขวว่องบาดนี้ ผัดเว้าอยู่เปดเปดบาดนี้ เขาว่าบ่ให้ใส่เสื้อลายโตอีกผู้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอันนี้แต่กี้ๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหงกระใจร้ายแล้วมันจังหมาใหญ่พี่น้องเอ้ย
เวลานะ <laughs>
เฮาปลูกพายเด้
อืม พันมือปลูกไปแหงบ่าวบอยไปส่วนเว้าว่าซั่นไปแหงว่องคักว่องแน่ มันก็หมากว่องหมากบ่บ้องหั้นแหละพี่น้องมันก็บ่สมบูรณ์บ่สุหมากดอกเนาะ สิให้มันเรียบงามบ่สุหมากก็บ่มีดอกพี่น้อง
ของเราละพุ่น ลายเนาะนะ
ของบ่าวยีแล้วมันพ้นผุนลงแถ
แม่น
คนพุ่น
เออ
ลีผุนขี้งัว
ลงใช้เลย
ของเฮาผัดพุ่นเฮาผัดใส่หมากโม่เบิดเนาะ
อืม
เฮาบ่เฮาผัดบัวระบัดหลายทางมันก็เลยเป็นแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
ของเราเราเอาจริงว่าใช้จนเขียวจนรุ่น
โอ้ยมันได้ให้ส่ำน่ะก็บุญหัวเฮาแหละพี่น้องเอ้ย อืม
เรื่องข้อมึง
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า เอาลาบเทามากินแลงก่อน <coughs> เบิ่ง
เคยหลาย
หางมิ่มสดๆพี่น้อง กัดกินมันละครึ่งหนึ่งนี่นะอืม จูดเอาบ่นี่นะ
เออบอก
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
ไก่
จะชื่อ